สองพันเอ็ดเนาะ
ปิ้วเจ้าอะไรเก็บเผยเงินเนาะให้บ่เก็บเขาเผยก็สิเก็บอยู่เนาะเผยเงิน
อ๋อ พี่น้องเอ้ย
ใบงามเนาะ
ใบงามขนาดเนาะว่าตาเนาะ
ไว้มาเลือกมาเมืองลาวนี่เลือกแต่ใบงาม
ต้องใบแข็งใบงามๆเลยเนาะแม่เนาะ
สองพันเอ็ดร้อยดอนเดิน
อ๋อ
ซอยกันเป็นพยานซอยกันเด้อ
พี่น้องเอ้ย
เงินนะ
เอาเงินของ
เกลือ
ทางแม่เกลือเนาะ
ไอ้ซุปก็ขอบใจอันน้องสาวนะแม่
ใจอยู่แล้วน้องสาว
โดย
สะพานบุญให้น้องสาวอยู่แล้ว
โดยทางทางพ่อเพิ่นเป็นสะพานบุญต่อเนาะ โดยโดย
ไม่แก้วซื้อเมียนก่อนเด้อ
โอ้ถ้าถ้ารุ่นใบกินข้าวแล้วก่อนนะแม่เนาะโอ้โดยโดยดีใจนำเด้อ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขูสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวเนาะหรืออยู่ฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ซ่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พอๆกับซ่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนสามโมงแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้องทางบ่าวแสนก็ อ่าออกมาเนาะพี่น้องเนาะอยู่คิวรถพี่น้องเอ้ยอยู่คิวรถที่ตลาดเซนูนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางแบง อ่าแถวปิ้งไก่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ กามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนออกมา อ่าหาทาง แม่แก้วเนาะแล้วก็พ่อสุขสวรรค์พี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็ทางแม่พ่อกับแม่เนาะถือว่ามื้อนี้เป็นบุญหลายเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าได้ทางแม่เพิ่นเนาะได้เดินทางมา อ่า เที่ยวประเทศลาวพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามทาง อ่าทีมงานหลายๆทางอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะทางแม่เพิ่นเดินทางมาก็คือมื้อนี้เพิ่นมาฮอดเพิ่นมาฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้านี้ก็เห็นทางบ่าวยาวแล้วก็บ่าวเสียงเพิ่นไป อ่ารับเอาแม่เพิ่นอยู่ที่สนามบินอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะครับตอนนี้ทางแม่เพิ่นได้เดินทางมาหาทางทีมงานของทางบ่อแสนพี่น้องเอ๋ยเนาะตอนนี้ก็ทางอ่าตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะทางแม่เพิ่นก็กำลังสีพากัน อ่ากินข้าวหรือว่าเลี้ยงข้าวเนาะทางแม่เพิ่นเลี้ยงข้าวแล้วก็เอาของผักของต้อนให้อ่าทางทีมงานก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะทางบ่อแสนก็ เว่าผิดว่าถูกเนาะจังไดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อจังไดเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะก็เคยเห็นแต่ทางโทรศัพท์พี่น้องเอ๋ยเนาะทางแม่แก้วหรือว่าแม่แก้วแล้วก็พ่อสุขสวรรค์เนาะมื้อนี้เพิ่นเดินทางมาฮอดมาถึงถือว่าเป็นบุญหลายมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะที่ว่าได้พบพ่อทางแม่กับพ่อได้ละพี่น้องเอ๋ยเนาะป้าเดี๋ยวทางบ่แสนสิเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังอ่าสั่งอาหารอะไรพี่น้องเอ๋ยเนาะกินข้าวน้ำได้แล้วก็คือได้ยินว่าเพิ่นสิพาบอต้าไปซื้อรถว่าซั่นพี่น้องเอ๋ยเนาะเดี๋ยวกินข้าวแล้วซะก่อนจังไดก็ถ้าติดตามคลิปนำกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ๋ยตื่นเต้นหลายมื้อนี้กะ <laughs> เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็อาจจะเป็นรถตู้คันนี้เนาะพี่น้องเนาะที่ว่าทาง อ่าอาจจะเป็นพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นพาทางแม่แก้วมาพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อเช้านี้เห็นทางพ่อกับแม่เนาะแล้วก็ทางพี่น้องเพิ่นอ่า อ่าเห็นในคลิปของบ่าวยาวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เพิ่นก็เดินทางมาฮอดอ่าตลาดเซโนทางแบงเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็กำลังสิพากันกินข้าวพี่น้องสั่งอาหารมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปทักทายสบายดีทางแม่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าตื่นเต้นหลายมื้อนี้ทางบ่แซนก็เนาะว้าโตพี่น้องเอ้ย โดยอ่าสบายดีเด้อเนาะทางพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ยเนาะป้าอ่ามื้อนี้ก็โดยโดยมื้อนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ดีอกดีใจหลายมื้อนี้
มาฮอดบ้านฮอดเมืองเลยดีใจ บ้านเกิดเมืองนอนเด้
<laughs> ที่ได้พบพ่อ ทางพ่อกับแม่เนาะโอ
อ่าไปอยู่พุ่นก็หลายปีแล้วมาก็ดีใจมาพบลูกทั้งหลายนี่
้ โดยโดย
เออมาพบทีมงานเฮาเนาะ
โดยครบไปเลยมื้อนี้เนาะ
ทีมงานที่ว่าพวกเฮาเฮ็ดน้ำ
<laughs>
มาพบเบิร์ดคนนี้ได้ลูกชายล่ะ
ซอยคนนั่นแหละทุกข์ยากนะก็ดีใจ
โดยลูกชายล่ะมาเพิ่นเผยเนาะ <laughs> เออ
ค่ะ
โดยโดยตอนนี้ก็กำลังอ่าสิกินข้าวเปียกเนาะพี่น้องเอ้ย
กินข้าวกินน้ำร่วมกัน
ข้าวเปียกข้าวยาวข้าวยาวนี่อยู่คงที่ข้าวยาว
<laughs> <laughs> อ่าเนาะถือว่ามาฮอดล้นเติบแล้วบ่นี่พ่อ
อ๋อประมาณชั่วโมงแล้วได้เลย
ประมาณ ชั่วโมงเนาะชั่วโมงปลายๆเนาะ
มาฮอดนี่ประมาณชั่วโมง
เอ่อ ประมาณชั่วโมงเนาะ
เออ
อ่ามื้อเช้านี้ทางบ่าวยาวเพิ่นได้ไปรับอยู่สนามบินบ่พ่อ
เออ แม่นกับบ่าวยาวกับบ่าวเสียงน้อยไปหับอยู่เดินบิน
อ๋ออยู่เดินบินเนาะ โอ้ อันนี้พ่อเดินทางมาแต่อันไสก่อนอันอยู่เวียงจันทน์บ่
มาแต่เวียงจันทน์เนี่ย
อ๋อมาแต่เวียงจันทน์
เออพอ
แบบ
มาแต่เวียงจันทน์ขึ้นยนต์เจ็ดโมงห้าสิบห้ามาฮอดนี่พอดี
อ๋อ
แค่เก้าโมงยังเก้าโมงยังเก้าโมงยังสิบห้า
อ๋อ โดยมาพักตอนนี้พักอยู่สวรรค์นะบ่เนาะ
แต่แหละพักอยู่โฮเทล
อืม
นาบัวสวรรค์
โอ
แคมป์ข้องไกลแคมป์ของ
โดยโดยโดย
วันนี้
อ่าโตเนาะ
เออ
ดีอกดีใจได้อพ่อเด้อที่ได้พบพ่อมื้อนี้เนาะอ่าเห็นแต่ทางโทรศัพท์เว้ย
โอ้ดีใจเลย แม่นะ
<laughs> ตื่นเต้นหลายทางลูกมื้อนี้เนาะอ่าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อเด้อเนาะ
ก็ดีมุกดีใจหลายๆได้มาพบพวก
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็กำลังอ่าสั่ง
รับประทานอาหาร
<laughs> สั่งรับประทานอาหารก่อน
เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะคือได้ยินว่าทางวอต้าเพิ่นสิมีข่าวดีบ่มื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าแม่ฮักเพิ่นอยู่ทางฝรั่งเพิ่นเด้เพิ่นเลย้ฝากเครื่องมาฝากมาให้
อ่า โอ โดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยถ่าถ่ารุ่นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะทางทีมงานก็สิถ่ายคลิปเป็นระยะระยะไปพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมีข่าวดี เออถ้าฟังรุ่นถ้า แม่นแม่น
<laughs> อ่าโดยโดย
เพราะว่า เมื่อทายอาจารย์ยกเบิ่งตลอด
<laughs> เออ <laughs> โดย <laughs> อืมเนาะพี่น้องเอาเดี๋ยวถามเบิ่งทางทีมงานเฮาก่อนมื้อนี้เนาะ โดยป้าโตเนาะ
ตามปกตามปกตา
<laughs> อ๋อได้อย่างเนาะว่าเพิ่นเผยมื้อนี้เจ้าเนาะ
เบาเลยคน
อ๋อพี่น้องของฝากของต้อนมาแต่ ทางทางพ่อเพิ่นซื้อมาฝากเนาะพ่อกับแม่เพิ่นซื้อมาฝากพี่น้องกระเป๋าอ่าซื้อว่าจังใดก่อนนี่อันอันพ่อซื้อซื้อกระเป๋าว่าจังใดก่อน
อ่าโคตร
โคตรบ่โคตรโคตร <laughs> โอ้ยเว้าก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โดยโดยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เป็นของทางอันพ่อแสนเองเด้อเนาะพี่น้องเนาะทางพ่อกับแม่เพิ่นก็ซื้อมาฝากพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถือว่าราคานี่ก็ เพิ่นมาถามอยู่ฝั่งไทยนี่หมื่นเจ็ดพันว่าซั่นเนาะอ๋อตัวครั้งแรกในชีวิต หมื่นหมื่นปลายเนาะ
ต่างกันแล้วอันอันกรุงเทพนี่ตอนแม่
อ๋อโดยโดยโดย
ถ่ายลงเลยแม่หิ้วกระเป๋าหันอันเขาตาว่าโอ้ยกระเป๋ามีสองแสนปลายอยู่ย่านหัน
เออ
แม่ไปถามมึงแหละหมื่นปลายกระเป๋าอันนี้
โอ้ โดย
สองแสนว่ะเนาะพี่น้อง
สองแสนแล้วแหละเป็นเงินก็เงิน
อืมถือว่าทีมงานเฮา
บ่ได้เสือ
โอ้มีเสื้อพร้อมเนาะป้าเขาถือกับช่วงเลยเนาะช่วงนี้บัดหนาวเนาะ <laughs> ป้าหนาวได้บ่บ่ตา ป้าหนาคักอีดี ป้า
มาแล้วล่ะ
หนาคักอีดี
ต่อยังบ่ทอดอยู่
เนาะ <laughs> จะต่อจะไปลองกัน <laughs> จะไปลองกันเด้อ <laughs> อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้อยู่แล้วเหรอเนาะ
เออ
เข่าก็ได้เนาะ
อ๋อ
ลุงมึงลูกเฮ้ยลุงมึงลูก
ลุงอยู่บ้านเผยลองมึงดูเออลองให้ทางแม่เพิ่นเบิ่งอยู่เนาะ <laughs> ลองมึงเสือก่อนพี่น้องเอ้ยอ๋อต้อง
บัดนี้ทีมงานอยากให้กระเป๋าเดือนหน้าเด้ออันเขากินเด้อแม่สิส่งมาให้
เอ่อกระปุงกระเป๋า เออ โดยเป็นของฝากของต้อนกันอ่ายังบ่คบกันปานใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าตัว
ถือมานี่ก็นักบ่นัก
ก็ เพิ่นว่าทางแม่เพิ่นว่าเอามาหลายบ่ได้ว่าซั่นเนาะแต่ว่าเอามาหลายเพิ่นก็สิแบบว่าให้เฮาเสียแบบภาษีนำอะนะแพงเนาะ
แม่บ่ต้าบ่ได้ยอมได้บ่แสน
เออ ฮะ
บ่ยอม
โอ้ ตัว พี่น้องเอ้ย คักอีดีนี่เจ้าคือได้สีต่างแท้บ่ตา
พิเศษเลยจ้ะ
เนาะโอ้ <laughs> คักคักคักโอ้พี่น้องเอ้ยสีสีดำตัวนี้เนาะ อืมแต่ว่าก็ก็งามเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะงามเบิดทุกสี อืม
ต้องกับแกเดียวนั่นจ้ะ
อุ่นแล้วบ่
อุ่นคักเลย
ปอ
พอดีเลยเนาะ
เอาทาก็ทา
ซักก็บ่
มันโดดเข่ากันแล้วครับโคซกเนาะโคซกได้นี่นะ
แม่ในยามหนาวนี่
<laughs> เนาะโอ้ พอดีเลยเนาะบอลเผยปอพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ <laughs> โอ้โดยโดยอ่าทางทีมงานเราสั่งอย่างนี้เนาะมากินมื้อนี้เนาะ เอาเอาผัดหมูว่าว่าตา อืมโดยทางแม่เพิ่น
เปียก
ข้าวเปียกเนาะ
อันไหนก่อน
แซ่บแซ่บจะบ่แม่
เอาเปียกเด้อ
แซ่บบ่
แม่เพิ่นบ่ได้ปรุงหยังเลยเด้
บ่ได้ปรุงเลย
วันนี้เล่นเลี้ยวเบิ่งซื่อๆแล้วก็เล่นเย็นไป
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะคักคักคักครับผมมาเลยได้พี่น้องเอ้ยอ๋อคักคักเนาะ
คือว่าไอ้อานนท์ไปเขาเฮียเหรอบ่
โดยได้อ่าสามสามมื้อนี้แม่
บ่ให้บ่
โอ้ให้อ่าเมื่อวานนี้ใครแน่เมื่อวานนี้อ่าแต่มื้อนี้มื้อนี้ก็ใครใครกูเก่าอีกแล้วมื้อนี้
เราไปพบหมู่เลยดิ
ฮะ
เราไปเราไปพบหมู่แล้วลืมหมู่เลย
แม่นถ้าว่าเพิ่นเรื่องหมู่เพิ่นก็สิไข้ขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าสิเพิ่นสิให้แต่ตอนเฮาไปส่งตอนเช้าอ่าแล้วก็พอได้ลิ้นกับหมู่แล้วก็
เดี๋ยวนี้ นางเมฆกับจังหน่อยกัน
<laughs> ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเลิกได้ไหมประมาณสามโมงครึ่งสี่โมงเนี่ยเพิ่นเปิดประตู
เอา
เพราะว่าเฮาเข้าห้องแล้วนี่เพิ่นสิปิดประตูไว้เลยเด้ <laughs> พอเวลาก็มีแต่ไปฮับบาดนี่
โอ้
<laughs> โอ้ยว่า
นี่
ใจละของไทยสั่งสั่งเป็นคนเป็นคนบ่
อ่า กะ
กะเพราเหรอ
ผัดกะเพราทะเลของข่อยบ่
กะเพราทะเล
ทะเลของข่อย
จื้อจื้อเอาไปเอามันเด้อบาดนี้
อืมเจ้าสั่งยัง
กะเพราทะเล
เอาทะเลคือกันบ่
อย่าประธานมาเด้
อ๋อ
ไปง่ายๆ
ทานทานมาครบทานมาครบเนาะ
บ่จื้อบ่จื้อได้บ่จื้อ
อืม บ่จิต
บ่จื้อ
เออ
บ่บ่ตา
บ่ตา
พากันออกแต่นี่แหละก็สิไปเบิดทีมงานบ่ไปหั่นบ่
แม่น
โดย
ครับ
ดีแหละเนาะ
โดยโดยไปนำกันเบิดนั่นแหละแม่เอ้ย
ไปนำกันไปนำกัน บ่ตา
ฮะ
คือได้ยินข่าวว่ากินข้าวแล้วได้ยินข่าวมีข่าวดีแล้วเจ้าน่ะ
อันนั้นแล้วแม่เพิ่นว่าสิพาไปห้างรถ
โอ
โอ้ย
ถามเบิ่งว่าจะเป็น
้
เราพี่น้อง
รถยัง
โอ้
รถยังเด้บาดนี้เนาะ
ข่าวดียังเด้บ่ตา
ฮะ
ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นรถหยังยังว่าอยู่
รถยังบาดนี้บ่ตา
จักยังว่าอยู่ฮะ
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ดีใจดีใจเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย อ่ากินข้าวแล้วเนาะทางแม่เพิ่นสิพาไปห้านรถว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอาจเพิ่นว่าสิซื้อรถให้กับทางบอต้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ายังบ่ฮู้ว่าเป็นรถหยังอะนะ
อ๋อ ถ้ารุ่นเนาะ
ก็รุ่น
เออรุ่นก่อนถ้ารุ่นก่อน
แม่เพิ่นก็บอกว่าสิพาไปห้างซื้อรถ
โอ้เนาะ
โอ้ดีใจเด้ตื่นเต้นเด้อข่อยเนาะ
ตื่นเต้นอยู่แล้ว
เนาะ
ว่าหยังก็
<laughs>
อิ่มสิอิ่มฮอดข้าวเลยเด้
แม่นได้คันคันดีใจก็บ่อยากเด้
เนาะ
โอ้
ดีใจก็บ่อยากเสียใจก็บ่อยากเนาะ
โอ้
ดีใจแฮงก็บ่อยากเนาะแม่
บ่แล้วดีใจทางทางพ่อตาหั่นนะ
อ๋อ
แบบว่าอ่าจังใดรอคอยมาโดนได้พี่น้องเนาะ
โอ
ดีใจ้ตั้งแต่รู้
โดนได้
้
ว่าแม่เพิ่นสิมาพู้นแหล้วเนาะ
อ่า
โดยโดย
เพราะว่าแม่เพิ่นก็เคยแบบว่าเว้าสู่ฟังอยู่สินะเจ้ายังสิมีข่าวดีแบบโชคใหญ่อยู่เด้อว่าซั่นนะ
เอา เอามื้อนี้ก็คือว่ามาฮอดมาถึงเนาะมื้อนี้เนาะ
มาฮอดมาเถิงดีใจ
มีแต่
เด้อ
ดีใจว่าสิได้เพื่อนก็คือได้พ้อ
อ่ายังอีกบ่โดนเนาะกินข้าวแล้วนี่ก็ฮู้แล้วเนาะว่าละเนาะ <laughs> โอ้รุ่นขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินข้าวนี่ก็ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ย
เออรุ่น
โอ้ดีใจนำเด้อเนาะ
แต่แม่ก็ยังรุ่นซอย
แม่ผู้สิถือมา
รุ่นซอยได้ขนาดอยู่อยู่คนละประเทศ
โดย <laughs> อืม
แม่เกื้อกับแม่หั่นนะความไกลกันนี่ขี่ยนต์ไปหากันเก้าชั่วโมงเวลาลืนกันนั่นหกชั่วโมง
อืม โอ
เออฮะบ่แม่นเห็นว่าอยู่ต่างประเทศบ่แม่นสิอยู่ประเทศเดียว
้ อ๋ออยู่คนละหม้องบ่แม่
บ่บ่เราอยู่ประเทศฝรั่งแม่อยู่อเมริกาอยู่คนละที่
โอ
อือฮึ คน้ละประเทศหาแต่ว่าเขาโทรหากันได้ก็คือพวกเจ้ากับแม่เนี่ยก็โทรอันเดียว
โทรหากันได้ โทรหากันเนาะอ๋อ
แม่จากกับแม่เกื้อนี่แต่อายุอ่าสิบเจ็ดปีบ่เห็นกันจักเทื่อ
โอ
บ่เห็นกันเท่าเดียว้นี่ แม่เกื้อก็บ่ได้จักกับพ่อสุกเด้เพราะว่า
อื ม
แม่จากกันแต่ข้าวเป็นนักเรียนแล้วบัดนี้แม่มาเอากันกับพ่อสุกนี่นางเกื้อกันนี้เลยเด้
โอ้ อ๋อ
และและเราหักหักพ่อสุกเราเห็นเราว่านี่เราถือนิสัยกันดีเราว่ากับพี่อ้ายผู้นี้
โอ้โดยโดย
เลยอันนี้ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
<laughs>
อ๋อ
โอ้ยโอ้ โอ้ว่าตาพี่น้องหน้าจะแดงเนาะ โอ้ย
พิเศษมาต่างหากของตาตาหันได้แต่มือนั้นแล้ว ได้ของอันนี้ของทีมงานต่างหากทีมงานผังย่าวตัวนั้น
โอ้ โอ
พี่น้อง้เนาะ
โดยโดย
อย่างไรก็ยากนะวันนี้เนาะ
<laughs> มีรุ่นแล้วนะว่าตาเนาะ
ดีใจดีใจ
อะไรจากกันแล้วก็บ่เห็นกันจ้าเถื่อได้กำลังเกือหันมีแต่ได้ยินแต่ในเสียงเออฮะจากกันแหละเราก็หักอันที่อ้ายเราอันเราบ่จักหักแต่ว่าเราเราเห็นในหูปนางยังก็สิถือสตากันบ่
โดยโดย อืม โดย เออ อ๋อ
เออคนบ่เคยเห็นกัน
โดย
ก็เห็นแต่ในโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะแต่ละคนก็
แม่ก็จากกันแต่เรา ยังน้อยคือกันหั่นแหละ แต่สมัยนั่นแหละสมัยเฮาเว้ากันหั่นแหละแล้วก็บ่เห็นกันเลย
โดย โอ
และเฮาก็สิมาเห็นกันในคลิป
้
แบบเฮาเอาแบบเฮาเอาคลิปเพิ่นมาลงนี่มันสิบ่
ในอันสายบุญนี่แหละ
โดย
เป็นอีหลี เฮาเอาคลิปเพิ่นมาอันแบบใส่หน้า
เป็นกำลังใจให้เบิดสุคนเด้อ
โดยแม่โดยขอบคุณหลายๆเด้อ
เกื้อเอ้ยมาฮอดเด้อ ลูกหับเบิดสุคนได้หับเบิดแล้ว
โดย ไปหาบ่แล้วเนาะขอบคุณขอบคุณทั้งแม่หลายๆเนาะ
ยังยังแต่สิไปอัน้
โอ
ซื้อรถ
ผู้บ่ท่า
มามา
ปอเห็นแต่ซองเนาะ
นี่เด้อนี่เด้อสิไปซื้อรถจักรเด้อนี่เด้อ
เออพูดแล้วบาด
นี่นี่
ปอผู้พี่น้องเนาะ
สองพัน สองพันเอ็ดเด้อนี่เด้อเบิง
สองพัน
สองพันเอ็ด
สองพันเอ็ดไอซุกเด้อสิไปซื้อให้
สองสองพันเอ็ดปอพี่น้องเนาะนี่
อันนี้เบิง
ซื้อรถเอ้ยค่ารถว่าซั่นว่าตา
บ่เคยเห็นเงินสองพันจักเทื่อใด
รถนี่แต่ว่ารถนี่ยังบ่ฮู้ว่ารถหยังเนาะว่าตาเนาะ
บ่ฮู้ว่ารถยัง
บ่ฮู้
อ๋อ
ก็ที่มัน ให้เลือกเอาเด้อนี่เด้อเห็นนำกันเบิด
ถ้าถ้ารุ่นในในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
เชื่อว่าทีมงานเบิดทุกคนนั่นนี่ยังบ่เคยเห็นเงิน สองพัน กว่าเป็น
โอ้ย
แม่บ่บ่เคยได้บ่ได้บ่เคยยังบ่เคย
เป็นไป ผมก็เห็นแต่พนักงานสร้างคลิป
โอ้ อ๋อ
พี่น้องเอ้ย
ออกมาก่อน
แก
แกให้เบิ่งเลย
เป็นพยานซอยกันหลายคน
ปอ
เด็ด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ สองพันเนาะสองพันเอ็ดเนาะ
ปิ้วเจ้าอะไรเก็บเผยเงินเนาะให้บ่เก็บ
อ๋อ
เจ้าคือใบหนึ่งเนาะ
เขาเผยก็สิเก็บอยู่เนาะเผยเงิน
แต่ว่า
พี่น้องเอ้ย
ใบงามๆเนาะ
ไปงามขนาดเนาะว่าตาเนาะ
ไว้มาเลือกมาเมืองลาวนี่เลือกแต่ใบงามเนาะ
ต้องใบแข็ง ใบงามๆเลยเนาะแม่เนาะ
นี่เด้ อ สองพันเอ็ดร้อยดอนเดินนี่เด้อเบิ่งซอยกันเป็นพยานซอยกันเด้อสตาร์
ปอ พี่น้องเอ้ย
เงินนะเงินนางเกลือเด้อ
เอาเงินของของทางแม่เกลือเนาะ
ไอ้ซุกก็ขอบใจอันน้องสาวหน่อยแม่
<laughs> โดย
สะพานบุญให้ให้น้องสาวอยู่แล้ว
โดยทางทางพ่อเพิ่นเป็นสะพานบุญต่อเนาะ <laughs> โดยโดย
เด้อ อันแม่แก้วสิซื้อเมียนก่อนเด้อไป
โอ้ถ้าถ้ารุ่นบัตรกินข้าวแล้วก่อนนะแม่เนาะโอ้โดยโดยดีใจนำเด้อเนาะว่าตาเนาะผู้โชคดีคือเจ้าเนาะอ่า ถ้าถ้ารุ่นเบิ่งว่าสิแม่นยังอะไรพี่น้องเท่านั้นแหละเนาะ
เพิ่นว่าสิให้แม่กุ้งเป็นคนเลือก
โอ้
จะไปถ่ายคลิปแต่เวลาเป็นยังก็ให้ทับเผยสอนน้ำแหน่
<laughs>
ที่ทำได้ได้เนาะ
กินแม่กินแม่กินแม่
โดยโดยให้ให้บ่คำน่ะ
เบิดทุกคน
นี่เด้
เออแห้งบ่แล้วเจ้าเนาะ
ตาตาเด้โอ้ยลักกี้นี่เนาะเอาอีเด้อเถื่อหนาลูกหันเด้อเอาจะขา
อ่า โอ้
อ่า
นี่เด้อ
โอ้เนาะไหวบ่ไหวบ่ว่าตา
โอ้ยบ่ไหวแล้ว สองคนเลยก็พอแล้วเนาะ
เออเนาะข่อยยังบ่ได้ถามจักเทื่อเลยเด้ว่าตา ได้จักเดือนแล้วนะ
สี่สี่เดือน
อ๋อสิ
พระเอกพระเอกหรือนางเอกเนาะ
ใกล้ได้เนาะ
คือว่าข้าวเดียวเนาะ
อ
จะว่าว่าหันืเนาะคือว่าข้าวเดียวหันนะเฮา
ม
คือ
ไปเดียว
อีกไม่โดนได้นี่
เนาะ
นี่เป็นพ่อคนเลยได้เอาเดือนห้าสงกรานต์
เนาะ เออ
มีสงกรานต์นี่ก็แม่นได้นี่
โดยโดย
นี่ห้าเดือนนึง
อื
เอาเดียว
ม
แม่ลืมไป
โดย
เนาะ
อ่า ยังอยู่พอ เขายังอ่ามาบุญเพยแล้วก็ลูกแล้วก็ อ่าบ่จิกไล่แล้วบ่กับว่าต้าก็ยังเนาะ
ยังยัง
อ่าเพิ่นเพิ่นยัง ไล่มาเรื่อยๆเนาะ โดยโดย
เป็นคลิปน้อยเนาะ
อืม แซ่บจะบอกบ่ครับ อ่าขอบคุณขอบคุณทางแม่ครับพ่อเพิ่นหลายๆมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นพาเข้ามาเลี้ยงข้าวพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะทางทีมงานเบิดทุกคนเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยมื้อนี้เนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเบิดแล้วบ่แต่ละคนนี่ เอาคำเลยจ้ะช่วงมื้อหนึงคือซึกหนักแค่เจ้า
ฮะ
คือซึกหนักได้ช่วงมื้อหนึงนี่
บ่สบาย
ฮะ
บ่สบาย
ฮะ
มื้อนี้นะบ่สบาย
บ่สบายบ่มื้อนี้โอ้บ่สบายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมโดยโดยเอาซับไว้ๆเนาะจังไดกะ เออเนาะพี่น้องเนาะผู้ อ่ะค่ะพาทางมาบนเพยกันใส่ชุดใหม่เลยมื้อนี้เนาะอ้าจกถงอุ่นซุยอันนี้ อ่ะค่ะๆพี่น้องเอ้ยโอ้ขอบคุณขอบคุณทางพ่อกับแม่เพิ่นหลายๆเนาะมื้อนี้ให้ของฝากของต้อนมาให้พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นกระปุงกระเป๋านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีอ่าเงินจำนวนอ่าหนึ่งร้อยเนาะเป็นเงินของทางแม่เกื้อแล้วก็ อ่าแล้วก็ทางพ่อเพิ่นให้พร้อมเนาะ หนึ่งพัน บาทพี่น้องนำนำจิตน้ำใจเพิ่นเนาะให้กับทางทีมงานพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยถือว่าบุญฮอดยอดเทิงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยที่ว่าได้พบพ้อทางแม่เพิ่นเนาะทางแม่ อ่าแก้วพี่น้องเอ้ย ความหมู่ภายนอกว่าต้าบ่ อ่าที่ได้พบพ้อกันพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เนาะ อ่าถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าก็เห็นแล้วติดต่อหากับทางแม่เพิ่นทางโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยมาพบกับพ่อตัวจริง อืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะปาโต อ่ามาได้พี่น้องเอ้ย ผัดกะเพราทะเลเนาะ โอ้มีไข่ไข่ดาวนำพี่น้องเอ้ย
ก็กินเบิดเจ้าหามาเนาะ ไปได้
เอาบ่ตาว้าโตแซ่บคักดีเนาะ
บอต้า บอต้าไม่ได้กินบอต้าอิ่มเลย
ตากินข้าวบ่แซ่บอ่ะ
เนาะ
กินข้าวบ่ลง
บ่
ไอ้ครับ
แล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วดีใจ
กินข้าวบ่เบิดนะเบิดก่อนหมู่เลยได้
บ่ว่าจนว่าจานเลยแม่
โอ้ยเนาะ
เพราะว่า
เลย
เพราะว่าพ่อกินพ่ออยากได้อันรางวัลได้ดีใจแฮง้
โอ ยอย่าพอร้องอย่าพอ
บ่ บัดแม่ค่ะคันดีใจนี่กินข้าวก็บ่แซ่บเลยมันมันมันอิ่มหั่นนะ
เนาะแต่ว่าตานี่ป้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ
ต่างกันเนาะ
บัดนี้บัดนี้พ่อกินข้าวอันนี้
แฮงอยากไปบ่
โดย พ่อกินพ่อไปนะ
เพิ่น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 ข้าวอยากได้
โอ้ตา ได้อยากได้
ข้าวอยากได้ก็แม่นแหละ
โดยโดยเอาเนาะพี่น้องเอ๋ยเนาะจังไรก็ทารุ่นน้ำกันพี่น้องเอ๋ย อ่าเนาะเอาเพิ่นสิได้อย่างเด้พี่น้องเอ๋ยเนาะ
แม่แม่นัดนี่ดีเนาะนัดเห็นหน้าพร้อมกันโลด
โดย
คันว่ามีเวียกก็มีเวียกโลดเนาะบ่เสียเวลาทั้งนั้นทั้งนี้อืมบ่ทีมงานเฒ่าเตียงแล้วก็แม่ก็สิไปเฮ็ดเวียกของแม่แล้วบัดนี้
อืม
เจ้าเฮ็ดอยู่บ้านโคกประวายแม่ก็สิไปเฮ็ดอยู่บ่อนธาตุพ่อกับแม่บัดนี้เฮ็ดไผเฮ็ดมันนะอันแม่บอกนั่นคือว่าอันเจ้าสิให้สตาไปเฮ็ดกะ
เอาโอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะตัดภาพมาอยู่นี่กะป้าโตเนาะอิ่มเบิดสุขุทุกคนเนาะ อ่าสิได้ <laughs> พี่น้องเอ๋ยเนาะสิได้ไปห้านรถก่อนบัดนี้พี่น้องเอ๋ย โดยโดย เอาขอบบุญขอบคุณนะพ่อเด้อที่ว่าได้เข้ามื้อนี้นะพ่อเด้อ
อยู่ดีมีแห้ง
โดยพ่อโดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดการไปหาหากินไปคือเก่าหั่นแหละ
โดยโดย เอาขอบมุกขอบใจหลายได้อแม่เด้อที่ว่าได้เข้าลูกมื้อนี้เด้อ
โอเคบ่เป็นหยังเด้อ
โดยโดย
ไปไปนำกันไป
โดยโดยเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยไป่ะบัดนี้
คนละทางบ่
บ่บ่บ่ได้ลืมดิ
เครื่องบ่ได้ลืมเครื่องเนาะ
เออบ่เป็นหยัง
โดยโดยขอบใจหลายๆเนาะ
มื้ออื่นสิมาหาอีกเด้อมื้ออื่นเด้อ
โดยโดยโดยอาจะได้ไขมาเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮง โดยโดย
เฮ้ยระวังว่าตกขนตกอีนี่
อ่า
แต่แม่ว่า
ไหวมันเป็นลายสั่นลายเนาะ
ระวัง
ไป
มาเผยเปลี่ยนเสื้อเลยมาเผยเนาะ
ไปทางไหนแหละ
เดี๋ยวไปใช้รถให้อันนั้นอันใช้เรื่อยรถ
อันนี้เอาใส่รถท่านอะไรแหละ
แล้วก็แม่เสียวมากิน
โดย
แรง
แกเสียไป
อ๋อ คักปานหยังบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะได้กระเป๋าใหม่ปื้ยคักๆๆพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อใดพี่น้องเอ้ยก็จะได้ไปห้านรถก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะป้าตื่นเต้นนำเด้เนาะ
ว่าอยู่
ไปไปบัดนี้เนาะไปรุ่นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมันหยังเด้เนาะรถหยังเด้บัดนี้เนาะ
โอ้จักสิว่าจังได๋แล้วว่าแสน
โดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้พอแสนสิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะถ้าทางแม่เพิ่นสิพาไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทางทีมงานอ่าเนาะแล้วก็ทางหมอต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิพาไปซื้อรถพี่น้องเอ้ยเนาะถ้ารุ่นนำกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าสิแม่นรถหยังก็โอ้ดีอกดีใจกับทางหมอต้าเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทางเนาะอ่าทางพ่อกับแม่ใจดีใจบุญเด้อเนาะทางอัน อ่าแม่แก้วเนาะแล้วก็ทางพ่อสุขสวรรค์พี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นเลี้ยงข้าวมื้อนี้ก็ตื่นเต้นพี่น้องทางทีมงานก็ได้ของฝากของต้อนทางแม่แน่เนาะแล้วก็ทาง อ่าแม่เกื้อเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินอ่ามาทางเงินพ่อกับแม่แน่เนาะหนึ่งร้อยหลอนแล้วก็ทางพ่อเพิ่นให้น้ำใจก็หนึ่งพันบาทเนาะพี่น้องเนาะก็ดีอกดีใจทางบ่แสนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสนจะได้ขอตัวจบคลิปแล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะ